พี่จะทำการ ดาวน์โหลดตัวนี้ไปนะ ซึ่งพี่เป็น Boeing 737-800 37 ตัวนี้ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วทีนี้ดาวน์โหลดเสร็จแล้วสมบูรณ์ ลำดับต่อไป ถ้าเกิดพี่สอนในแท็บเล็ตใช่ไหมทุกคน ให้ทุกคนเนี่ยไปที่แอป ibisPaint ถ้าใครยังไม่ได้โหลดก็ไปโหลดกันนะ ibisPaint ตัวนี้ แล้วทีนี้ ให้ทุกคน ไปกดคำว่าแกลเลอรี่ของฉัน อย่างนี้ และเราก็กดคำว่า นี่ตรงรูปบวกตรงนี้นะ ทีนี้ก็กดนำเข้ารูปภาพ พี่ก็จะเห็นว่า
เบสเล่นเกมได้เดียงอ่ะ ยังเลยบอส
ป่าพี่จะได้เห็นลงไปนะครับ ก็เลือกตรงนี้เลยที่เราแท็บเล็ตไว้นะ อ๋อสูตรหน้าตาแบบนี้นะ ทีนี้ล่ะนะทุกคน ให้ทุกคนไปกดเดี๋ยวนะครับ แกลเลอรี่สุด เราไม่เบียร์เลยละ งั้นพี่จะเริ่มใช้ อันนี้เลยกันนะทุกคนเริ่มใช้กันเลยนะ ต่อ ก็สวิตแบบนี้ ทาเสื้อก็ได้นะ ก็จะเป็นแบบสีนี้สีอะไรก็ได้นะ ตามใจทุกคนเลยสมาชิก ตามใจทุกคนเลยนะ สีโทนเดียว ตามใจทุกคนเลยนะเอาล่ะ ธรรมดา ธรรมดาแบบพีเอส แปรงสีทำไมใช้ไม่ได้อะ ทำไงนะ ยาก ผ้าใบ เราต้องสมัครสมาชิก อีก เป็นผ้าใบแบบนี้ก็ได้นะ ในแกะแต่ไอเพน ก็จะว่าแบบเดินมาไม่ต้อง โอเคก็ยังไงนะ ก็เหมือนกับหน้าตานี้แหละเอาว่าอะไรนะ ช่วยพี่จะใช้ยางลบก่อน ยางลบก็ใช้แปรงนี้แล้วก็ลบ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 สปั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 ส เอา เฮ้ยลบไปอีก บ้า ให้ลบไปอีกบ้าเธอ โอเคแล้วก็แปลกันเลย แปลสี
มีคนตายสองคน อยู่หน้าห้างผลพิสูจน์ออกมาว่า สาเหตุการตายของเขา เกิดจากเหล้าลง
ไม่เคย เรื่องของคนเล่นเกมนี้นะ ซึ่งพี่อ่ะก็อาจจะเป็นแบบ รูปภาพอุปกรณ์เต็มๆ แต่ว่าภายในปิด ลักษณะของแค่คนแต่พี่หาวิธียังไม่ได้เลย
เอาแค่ช่วงนี้นะ เดี๋ยวจบ
ธรรมดาก่อนละกัน
เอา แค่ชั่วคราวครับ
เราจะวาดรูปยังไง
นี่ค่ะ
ถังสีใช่ไหม
ผลการชันสูตรของผู้ตายออกแล้วนะคะ
ถังสีเอาถังสีแล้วกัน
สาเหตุการตายเนี่ยเกิดจากการดื่มสุราเกินขนาดค่ะ
การทึบแสงสี
แล้วก็ในกระเพาะอาหารของผู้ตายเนี่ยไม่มีอาหารเลยค่ะ
ตั้งค่าใหม่
แถมยังเป็นโรคหัวใจอยู่ด้วยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่อาจทำให้คุณปวดหัวมากกว่าเดิมอะค่ะ
อะไรครับ
คือในเรื่องของผู้ตายเนี่ยพบสารพิษเดียวกับที่เจอในเรื่องของแจ๊ดเลยค่ะ ซึ่งก็หมายความว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุการตายเดียวกัน
ฆาตกรน่าจะเป็นคนเดียวกัน
สำหรับ เป็นรูป สี ไม่สามารถเปลี่ยนสี
ผมมี
ได้ในช่อง
คลิปจากหมอดู
แต่ว่าแบบนี้เป็นยังไง
แต่จะมีผู้ชายคนหนึ่ง เนี่ย เห็นแขนใช่ไหมฮะ
แต่ว่าแบบนี้เป็นอะไรสีฟ้าแจ่มเลยนะ
ใครจะไปรู้ล่ะคะ
ตรงนี้ได้เลยทุกคนหรือว่าทุกคนทำเป็นคอมก็ ไปดูที่ช่องเอวาเกมนะช่องของพี่นิว นะเดี๋ยวไปเราในคอมแต่ถ้าใครได้ทำในคอมเด็กก็มาดูที่ช่องพี่ได้นะแต่จะนานนิดนึง ในการที่จะให้ทุกคนดูแบบเต็มๆที่พี่ทำไปเลยนะ
เอาละครับวันนี้เห็นพวกเรามาพร้อมหน้ากัน3คนแสดงว่ามีวาระพิเศษจริงๆนะฮะแต่ต้องบอกกันว่าน้องสายเขาหนีพวกเราไปเที่ยวเวียดนามทิ้งให้พวกเราทำงานกัน3คนนะครับวันนี้ก็เลยออกโปรโมชั่นที่น่ารักนะแล้วก็กระทัดรัดนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเราฟังเสียงของลูกค้าจริงๆเพราะหลายคนเนี่ยชอบบ่นพวกเรา3คนว่าขายอะไรก็ไม่รู้
อะไรแล้วเหรอ
ยังไม่มาเลย
ยังไม่เปิดใช่ไหม
ฮะ
เปิดแอร์ยังอ่ะ เปิดประตูนี้ก่อนเดี๋ยวลูกร้อน
แต่บอสบอกว่าให้ปิด
ฮะ
แต่บอสบอกว่าให้ปิด
ไม่อยากเปิดแอร์
เดี๋ยวเปิดพัดลมก่อนเดี๋ยว
เราจะขายอยู่ที่590 บาทนะครับซึ่งคูณขึ้นไปหน่อยมันจะเท่ากับ2กระป๋องเล็กแบบนี้ก็คือ2เดือนใช่ไหมซึ่งหลายคนเนี่ยเคยซื้อกันถูกสุดนะผมท้าเลยว่าประมาณ400 บาทแต่วันนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราจะปรับราคาและอันนี้แหละคือเหตุผลที่ทำให้ทุกคนรักทำให้ทุกคนติดใจกระป๋องส้ม คอลลาเจนตัวนี้นะครับแล้วก็มาอุดหนุนราคาไซส์ใหญ่ที่หลังจากนี้เราจะได้กำไรบ้างนะครับแต่วันนี้ยังถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เห็นกระป๋องเล็ก on air อยู่แล้วอย่างที่บอกว่าเดี๋ยววันนี้ครับทั้งลดทั้งแถมจะถามพี่บีก่อนว่าโปรโมชั่นหลักของอิมมูคอลลาเจนกระป๋องส้มทองของเราเนี่ยนะครับเราขายราคาเท่าไหร่ยังไงครับ
นี่เลยค่ะอยู่ตรง
เปิดประตูนี้ก่อนนะฮะมันเสียมันร้อนมาก
4 1,990 บาทนะคะตัวนี้เนี่ยทานได้6 เดือนนะแต่เราก็เคยขายค่ะ ซื้อ 2 แถม 6 แบบนี้เป็น 8 เดือน 1,990 ก็จะตกกระป๋องหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ 248 บาท 75 สตางค์ใช่ไหมก็ว่าถูกแล้ว แต่ว่าเราเคยมี 1 ล้านมิลลิกรัมเอาไปเลย 10 กระป๋องแบบนี้ 1,990 จะตกกระป๋อง
เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนส่วนปีก หาง แล้วก็แบบ พวกหางอะไรเนี่ยพี่ก็จะมาทำให้เป็นสีฟ้า แจ่มโป๊ะไปเลย
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วลูก
กินข้าวเสร็จไหม
เดี๋ยวบอสไม่กินเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ข้าวหกกันเนี่ย
ก็ เอาละทุกคน โอเค ครั้งนี้พี่จะวาดให้มันสำเร็จไปเลยนะ พี่จะวาดสีฟ้าแบบ นี้พี่จะซูมก่อน
ทุกวันนี้ไม่ใช่แค่ถอดหน้ากากอนามัยเดินนะครับนี่ไปดูผิวสวยขึ้นด้วยเห็นไหมแล้ววันนี้ครับนี่ไม่ใส่แมสแล้วนะขึ้นรถมีความสุขใช้ชีวิตในวัย 58 ปีได้อย่างสุดๆเลยเพราะว่าเหลืออีก2 ปีเขาจะประกาศเกษียณแล้วนะจ๊ะเราขอหยุดจำนวนเอาไว้เพื่อไม่ให้ทุกคนด่าเราครับอยู่ที่2แถม6แบบนี้ก็คือ8กระป๋องแบบนี้ 1,990 ใช่ไหมลดไปเลย500 บาทหลายคนบอกเบื่อจังเลยท่านี้นึกว่าบอยแบนด์500 500 500เอาอีกแล้วนะวันนี้ขอเพิ่มแล้วกันให้ท่ามันเป็นปกติและเป็นปัจจุบันครับ
อ้าว ไอ้เพนโดน อ๋อ
กิน8 เดือนแบบนี้ใช่ไหมแล้วพี่จอห์นสันเอาอะไรมาแถมครับนี่ครับนี่เป็นของแถมสุดพิเศษของเรานะฮะนี่คือโกคาเวคอนเทนเทเซรั่มนะเป็นเซรั่มที่มีสารสกัดจากไข่ปลาคาเวสีดำจากประเทศเกาหลีใต้และทองคำ24
เรียบร้อยทุกคน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะ สำหรับที่พี่ว่าก็วาดแค่นี้พอนะ เอาล่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปอันดับต่อไปกันเลยนะ เสร็จเรียบร้อยก็ อันดับต่อไปก็ที่ บันทึก โอเคเรียบร้อย
4 เดือนทั้งหมดนี้จ่ายแค่ 1,390 บาทครับโทรมาตอนนี้เลยนะครับที่ 1451 หรือ
ลำดับต่อไปนะครับทุกคน คือ
LINE @Amado นะครับตามภาพที่ปรากฏอยู่หน้าจอทีวีบอลไทยทุกคนเลยนะครับบอกเลยว่าวิตามินซีเนี่ยเป็นแบบว่าที่ทุกคนต้องกินกันอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้เรามาช่วยทุกคนประหยัดนะครับเพราะว่าวันนี้หน่วยบริโภคต่อ
เอ้ย ลำดับต่อไปนะครับให้ทุกคน เช็คก่อนนะว่าได้หรือเปล่าคือการ เปิดและปิดใหม่นะ
1 เดือนเนี่ยไม่ใช่
โอเค
199 บาทเหมือนที่พี่บีเขาขู่ไว้แต่มันจะตกกระป๋องละนะครับ
ก็จะเป็นแบบ ที่พี่ save ไว้นะก็อันไหนแล้วนะ
173 บาท 75 สตางค์เท่านั้นและได้กิน
พี่ save แล้วก็จะ
1 เดือนแบบนี้แล้วไม่ต้องเอาน้ำตาลเข้าร่างกายด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้น้ำตาล 0%นะครับแล้ววันนี้บอกเลยว่านี่คือคอลลาเจนกระป๋องส้มทองของเราซึ่งปกติเนี่ยหลายคนแซวมาตลอดเลยว่าคุณเชนจะแถมอะไรเยอะแยะวันนี้ไม่แถมเยอะแยะแล้วกันแต่ลดราคากันจ่าๆครับแล้วไม่ได้ลดแค่
เดี๋ยวต่อไปไปดู ลำดับต่อไปให้ทุกคนเข้าไปในเกมที่เกม Roblox นะ ให้เข้าไปในเกม Roblox
500 นะวันนี้จาก 1,990 นะครับลดไปเลย 600 บาทนะครับเหลือ 1,390 บาทได้กิน 8 เดือน ราคาน่ารักกระทัดรัดนะครับซื้อง่ายขายคล่องนะครับแต่วันนี้พี่จอห์นสันครับเขาบอกว่าผิวหน้าเนี่ยเขารู้สึกว่าริ้วรอยเนี่ยตึงขึ้นแบบนี้ในวัย 40 ปีครับอยากจะแบ่งความสุขในช่วง summer sale แบบนี้ครับก็เอาไปเลยครับเนี่ยโปร
โอเคให้ทุกคนไปที่เพิ่มเติม กดสร้างสรรค์
Wellness เซรั่มนะครับอีก 4 ขวด 4 เดือนทาไปฟรีๆแบบนี้เลยนะครับถ่ายรูปหน้าจอก่อนเลยเพราะว่าโปรโมชั่นแบบนี้เนี่ยปกติแล้วใครจะกินวิตามินซีของอามาโดต้องมีเงิน
ทีนี้ให้ทุกคน ไปที่
1,990 บาทขึ้นไป แต่วันนี้เราเอาใจทุกคนเลยครับเรียกว่าให้ลองกันก่อนก็ได้นะครับหาร 2 กันก็ได้หาร 3 กันก็ได้แต่วันนี้ขอเก็บเงินเพียงแค่ 1,390 บาทเอาไปเลย8 กระป๋องแบบนี้นะครับและเอาโปรคาเวียคอลเซรั่มนะครับไปอีก 4 ขวดแบบนี้นะครับแล้วก็จัดส่งฟรีด้วยนะโทรมาตอนนี้เลยนะครับที่
เจ็ดบอส Best@Boss ตัวนี้นะ แล้วทีนี้เรากดที่
1451 หรือ LINE @Amado นะครับจองสิทธิ์ไว้ก่อนก็ได้สิ้นเดือนนี้ค่อยเอาก็ได้นะเที่ยวสงกรานต์เสร็จอะไรเสร็จครับอยากจะรู้สึกว่าเอ้ยดูแลตัวเองนะนอกจากออกกำลังกายอยู่แล้วเนี่ยก็ลองซื้อไปก่อนก็ได้จองไปก่อนก็ได้สิ้นเดือนค่อยเอาก็ได้หรือต้นเดือนหน้าค่อยเอาก็ได้นะครับอิมมูคอลลาเจนกระป๋องส้มทองของเรานะครับในราคาเพียง
เห็นว่า item กด Match Store เอา
1,390 บาทกิน8 เดือนพร้อมของแถมโทรมาเลยครับที่
ให้ทุกคนที่กดบอที่
1451 หรือ LINE @Amado นะครับยิงมาให้ใส่ไม่ว่างคืนได้สิทธิ์แล้วของถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินสดใครถือบัตรใบนี้ยังไม่ได้ขาย
เนี่ยก็ ทีนี้ก็กดตรงไหนนะ
1,390 บาทแล้วนะลดให้จ่าๆแบบนี้เลยครับเหลือเพียง
เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะ
1,251 บาทครับเอาไปเลย 8 กระป๋อง 8 เดือนพร้อมของแถมพิเศษ 4 ขวดแบบนี้นะครับรีบโทรมาก่อนเลยที่
นี่เลยเหมือนแบบรายชื่อตรงนี้นะ
1451 หรือ LINE @Amado นะฮะแล้วนี่ครับวันนี้ต้องขอโทษด้วยนี่เอามาล่อพี่บีก่อนน้ำลายสอดิ
อัปโหลดเซต ตัวนี้เลย ก็กด อัปโหลดไลน์
น้ำลายสอนะคือต้องบอกว่าของเรานะครับเป็นกลิ่นส้มอร่อยมากๆนะครับและอย่างที่ย้ำเลยว่าเราจะได้กินวิตามินซีนะครับที่น้ำตาล
นะ ไลน์ที่พี่เซฟไว้ก็น่าจะเป็นแบบ สีไหนละ
0% ด้วยนะครับไขมัน 0% fat ด้วยแล้วก็เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับย้ำเลยว่าจริงๆแล้วนะครับวิตามินซีนะครับมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันหลายคนอาจจะออกกำลังกายสม่ำเสมออยู่แล้วหลายคนอาจจะทานอาหารหลากหลายครบ5หมู่อยู่แล้วนะครับแต่ว่า
อ้าวทุกคนพี่ลืม เดี๋ยวพี่ กลับไปเซตใหม่ พี่คิดว่าพี่เซฟไว้ใน ibis Paint นะ รอแป๊บนึงทุกคน เอาละครับทุกคนเมื่อกี้เกิดข้อความผิดพลาดแป๊บหนึ่ง <laughs> พี่กดเซฟผิดนะ ก็กดเข้าไปที่เดิมเลยกดไปที่เพิ่มเติม กดสร้างสรรค์ ทีนี้ให้ทุกคนไปที่ อันนี้นะ ลงรูปโลโก้นะ Best@Boss ตัวนี้นะ มาแล้วนะ Best@Boss ตัวนี้ แล้วก็กดจิวอตัวนี้นะ กด จิวเวลรี่ตรงนี้ แล้วก็เจอรูปลายหนึ่งของพี่นะ กดอัปโหลดซิเซต ก็ รอแป๊บหนึ่ง เจอรูปภาพที่พี่เซฟไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ แบบนี้แล้วกดอัปโหลดเฮ้ยเอากดอัปโหลดเหมือนเดิม ไม่ เปล่าไม่มีอะไรผิดนะทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะ กดเข้าไปเลยนะรูปที่เราเซฟไป และทีนี้ให้ทุกคนเขียนชื่ออะไรนะรอแป๊บนึงนะ มันกำลังดาวน์โหลดอยู่ ชอบนะ ฉันก็จะแบบนี้นะ เราต่อไปถ้าเกิดมันขึ้นเลยนะ แป๊บนึง ถ้าเกือบแล้วใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มั่วแล้ว เฮ้ยอย่ามามั่ว จะเข้าทำไม จะอัพโหลด เอา สำหรับไปกดจุด3จุดตรงนี้กด อัพโหลด อัพโหลด CZ ID ทีนี้ copy เสร็จแล้วแล้วก็ กด set charging เอาล่ะทุกคน ถ้าเกือบอัปโหลดเสร็จแล้วพวกอะไรแบบนี้นะ ให้ทุกคนไปที่หน้าหลัก และเข้าเกม Kevin Cloud Simulator เกมนี้เลยนะที่พี่บอกไว้การทำลายผู้องค์กรเลยนะ นั่นแหละ
มันไปเล่นแบบปูสองแบบปูสอง ปูซื้อแบบปูสูสองสองแบบปูสู
เอาละล่ะทุกคนก็เป็นไงกันบ้างทุกคนนะ และเดี๋ยวการที่พี่จะเปิดรหัส การ
มาแล้ว
และเดี๋ยวพี่จะเปิดรหัส การอันนี้นะ การที่เราแบบ
มาจูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวว่า
อันนี้เป็นตอนที่1 นะทุกคน ยังมีตอนต่อไปนะทุกคน เป็นตอนที่ 2 นะ
เอนี่เราดีว่าจูเจ
พี่จะสอนการใส่ไอเดียในเกม Kevin Cloud Simulator นั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย บอสรอพี่ด้วย
ไป